การใช้กฎแรงดึงดูดนั้นมหัศจรรย์ขนาดไหน ปุ๋มพิสูจน์มาแล้วด้วยตนเอง พลิกชีวิตด้วยการพลิกเส้นลายมือ เสกเส้นลายมือให้เป็นดั่งฝัน ดั่งเนรมิตทุกอย่าง อยากรู้ไปเลย สวัสดีค่ะ ผมค่ะจากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเลยนะ ว่าผมใช้กฎแรงดึงดูดแล้วได้ผลอย่างไรนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบมันไม่น่าเชื่อแล้วมันก็เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์มากๆเลยนะคะ การที่ปุ๋มเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ในการที่ manifest มันทุกวันนะคะ และก็ทำมันอย่างที่ปุ๋มได้ให้เคล็ดลับกับทุกๆคนไปแล้วนะคะ แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของปุ๋มบ้างนะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า ดวงปุ๋มเปลี่ยนค่ะ <laughs> ผมบอกว่าห้ามดูดวงใช่ไหมผมเคยมีคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าถ้าหากว่าคุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่กลัวหรือว่ามีความเชื่อที่แบบว่าเกี่ยวกับการมูเตลูหรือการดูดวงชะตาต่างๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจิตคุณไปเชื่อสิ่งนั้นแล้วอ่ะสิ่งนั้นมันก็จะเกิดทุกครั้งถูกไหมคะ ปุ๋มเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูดวงมาก และปุ๋มเองเนี่ยก็เป็นคนเปิดไพ่ดูดวงให้กับคนอื่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีใครนะสามารถดูดวงปุ๋มแม่นได้แบบ 100% นะคะ ตั้งแต่ดูดวงมา เพราะว่าเวลาเราเจอปัญหาอะไรในชีวิตเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะไปหาหมอดูใช่ปะ เพื่อที่จะถามเขาว่าถ้าอย่างเงี้ยเราจะแก้ยังไง หรือว่าให้เขาแนะนำดีว่าเราจะควรเลือกสิ่งนี้หรืออีกสิ่งหนึ่งดีใช่ไหม ทุกคนน่ะเป็นเหมือนกันหมด เวลาหาทางออกไม่ได้หาคำตอบตัวเองไม่ได้ก็จะพึ่งหมอดูพึ่งการมูเตลูทั้งหลายใช่ไหมคะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ และปุ๋มเองเนี่ยก็ศึกษาเรื่องไพ่ทาโร่นะคะ ผมก็สามารถเปิดไพ่ทาโร่เพื่อดูตัวเองได้นะ อันนี้ผมดูตัวเองได้มาก่อนถึงเปิดไพ่เพื่อดูคนอื่นๆนะคะ แล้วทำไมเนี่ยปุ๋มถึง ต้องการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผล เพราะว่าเมื่อเราชอบดูดวงเยอะใช่ไหม เวลาหมอดูเนี่ยเขาจะทักในสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ เราก็จะจิตตกอ่ะว่าเฮ้ยทำไมมันจะต้องเป็นอย่างนี้ในเมื่อแบบอ่ะสมมุติว่าเราไปถามเขาว่าอันเนี้ยหนูจะได้ไหมคะ แล้วหมอดูบอกว่าไม่มีทางไม่มีทางได้แน่นอนอย่างเงี้ย แต่คือแบบในใจคือเราคิดว่าฉันต้องได้สิ ฉันจะเอาอ่ะ ก็ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ฉันอยากได้อ่ะ แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้ หมอดูก็จะทักแบบนี้ใช่ปะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะคล้อยตามว่าเราคงไม่ได้เราก็คงถอดใจไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยปุ๋มเนี่ยได้มีโอกาสนะได้ดูดวงนะคะ จากเอาง่ายๆประมาณเราไม่ได้ดู ลายมือมาประมาณ5เดือนอะไม่เกินเนี้ยไม่เกิน5เดือนนะคะที่ผมดูลายมือนะผมจะมีเพื่อนสนิทมากๆคนหนึ่งนะคะเป็นคนดูลายมือให้ปุ๋มตลอดนะจะเป็นคนเดียวเท่านั้นนะคะที่สามารถดูลายมือปุ๋มและมีความแม่นยำนะคะตลอดมาเลยนะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะแล้วก็ดูกันมาเรื่อยๆกันมาตลอดนะด้วยความเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะแล้วทีนี้เนี่ย การดูดวงเนี่ยครั้งก่อนหน้านี้ย้อนไปประมาณ 5-6 เดือนไม่ถึงด้วยซ้ำอะค่ะ เพื่อนเนี่ยได้ทำนายไว้ว่า ปุ๋มเนี่ยจะไม่ได้สิ่งที่ปุ๋มต้องการ หรือถ้าปุ๋มจะได้เนี่ยปุ๋มจะได้ตอนที่ปุ๋มอายุมากๆแล้วอะคือมันต้องผ่านช่วงเวลาประมาณแบบอายุ 40 กว่าแล้วปุ๋มถึงจะได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบถ้าเป็นณเวลาเนี้ยปุ๋มไม่มีทางได้แน่นอน คือเส้นลายมือเนาะเขาดูจากเส้นลายมือดวงชะตามันว่าไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรที่แบบดีเลย คือไม่ดีเลยดวงแบบไม่โอเคเลยนะคะ แล้วพอปุ๋มเนี่ยมาศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดใช่ไหม ตอนแรกที่ดูมันเฟลนะ ว่าแบบเฮ้ยทำไมวะ หรือเราจะถอดใจดีกับสิ่งที่เราแบบโฟกัสมันเอาไว้อะ แล้วก็จะทำยังไงดีอะที่เราจะพิชิตมันมาได้ใช่ปะ คิดทุกวิถีทาง ทุกความรู้ ทุกตำรา เอามารวมกัน เอามายำกันใหม่เลยว่าฉันจะทำยังไง ฉันจะวางแผนยังไงดี เพื่อฉันจะอยู่เหนือโชคชะตาของฉันให้ได้ นี่คือเคล็ดลับ นี่คือคีย์หลักสำคัญที่สุดว่า ผมคิดอย่างเดียวว่าไม่ ฉันต้องได้ ฉันจะเปลี่ยนดวงชะตาของฉัน แล้วฉันจะได้ทุกสิ่งอย่างที่ฉันต้องการและปรารถนา ฉันจะดึงเวลาให้มันเร็วขึ้น ย่นเวลาของฉัน ฉันจะต้องสำเร็จรวดเร็ว ฉันต้องสมหวังในสิ่งที่ฉันปรารถนาสิ ถูกไหม ในเมื่อเรารู้กฎของแรงดึงดูดแล้วว่าเราคิดสิ่งใดมันจะเกิดขึ้นสิ่งนั้นใช่ปะ ปุ๋มยกเลิกทั้งหมด ปุ๋มบอกกับตัวเองว่าไม่ ฉันจะต้องเป็นคนกำหนดเอง ฉันจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของฉันทุกอย่างด้วยตัวของฉันเอง ฉันจะเลือกทุกเส้นทางในชีวิตฉันด้วยตัวของฉันเอง ฉันเท่านั้นที่อยู่เหนือโชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจะเป็นคนกำหนดเท่านั้น พอผมเปลี่ยนความคิดปุ๊บ แล้วผมก็ manifest ทุกอย่างเข้ามาในหัวสมอง ทั้งเขียน ทั้งจินตนาการ ทั้งใส่ feeling ทุกอย่างทำทุกวัน ทำ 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 ทำแล้วท้อก็ทำ ทำแล้วไม่เห็นผลก็ทำ เข้าใจไหม ทำทั้งที่ยังไม่เห็นผลแต่ทำแล้วเชื่อแล้ว ผมเห็นตัวเองแล้ว ผมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าอนาคตที่ฉันต้องการที่จะให้เป็นมันเป็นยังไง ผมเห็นมันชัดเจนขึ้นทุกวัน ความรู้สึกมันเข้าไปอินกับความรู้สึกตรงนั้นทุกวัน แล้วเชื่อไหมว่าผ่านมาระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย 4-5 เดือนมาเนี้ย แล้วผมได้มีโอกาสได้ดูลายมือกับเพื่อนใหม่ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ เชื่อไหมว่าดวงชะตาของปุ๋มนะ ลายมือของปุ๋มอะเปลี่ยน จากเดิมที่เพื่อนบอกว่าไม่มีทางได้จะต้องได้ในตอนที่อายุเยอะใช่ไหม ตอนเนี้ยโชคชะตาเปลี่ยนเป็นว่าปุ๋มกำลังจะได้รับสิ่งนั้นแล้ว นี่คือความมหัศจรรย์ว่าจ ที่บอกว่าไม่มีทางได้มันกลายเป็นว่ามันเป็นเวลาที่ปุ๋มกำหนดพอดี ทุกอย่าง ทุกความคิด ทุกวิถีทาง ทุกธุรกิจที่ปุ๋มใส่ลงไปในการจินตนาการหรือสิ่งของหรือผู้คนบุคคลที่ผมต้องการและปรารถนาและตัวเองจะต้องเป็นอย่างไร ปุ๋มใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ลายมือทุกอย่างเป็นไปตามที่ปุ๋มเป็นคนกำหนดชะตาชีวิต ไม่น่าเชื่อว่าการที่เราเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดมันสามารถเปลี่ยนเส้นลายมือ เปลี่ยนดวงชะตา และเปลี่ยนและย่นระยะเวลาให้สิ่งนั้นเนี่ยมันเข้ามาหาเราได้เร็วขึ้น คือมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์แบบ 100% แต่ผมเห็นแล้วอะทุกคนอาจจะยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมในตอนนี้แบบ 100% แต่มันค่อยๆเกิดขึ้นแล้วทุกคนเข้าใจไหมทุกๆกระบวนการมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเข้าใจไหมมันไม่มีทางส่งมาแบบ มาถึงแล้วบึ้มได้เลย มันจะต้องค่อยๆเกิดขึ้น มันจะค่อยๆก่อร่างสร้างตัว แต่สิ่งที่แบบมันไม่น่าเชื่อและอัศจรรย์ที่สุดก็คือว่าลายมือเปลี่ยนทุกอย่างอะแล้วทุกอย่างที่เพื่อนพูดออกมา มันคือความคิดแล้วก็ความรู้สึกของผมทุกอย่าง มันไม่พลาดแม้กระทั่งเส้นน่ะ เส้นเดียวก็ไม่พลาดอะวันเวลาในการดูดวงชะตามันก็ไม่พลาดว่าเนี่ย เพื่อนยังงงว่าแบบ เขาจำดวงได้เนาะว่าเฮ้ยจริงๆมันต้องระยะเวลานั้นน่ะแต่ทำไมมันถึงย่นมาถึงเวลานี้ได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่แบบ มหัศจรรย์มาก คุณเชื่อหรือยังว่ากฎแรงดึงดูดมันมีผลและอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไร คุณจะปล่อยให้ดวงชะตาของคุณนั้นเป็นไปในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ หรือคุณจะเลือกทางเดินในชีวิตของคุณและกำหนดโชคชะตาของคุณ นั่นคือสิทธิ์ของคุณ ไม่มีใครบังคับคุณเลยว่าเธอจะต้องเป็นไปตามโชคชะตา แต่ว่าอยู่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่สำคัญก็ที่สุดคือคุณจะต้องทำถูกต้องตามหลักศีลธรรมจรรยานะคะ ไม่ใช่ว่าคุณอยู่เหนือโชคชะตาโดยการไปโกง ไปทำผิดศีลหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องคือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมเท่านั้น ไม่ใช่ว่าใช้วิธีมารวิชามารทุกวิถีทางเพื่อแย่งชิงสิ่งนั้นมาเป็นของตัวเรา หรือใช้วิธีที่มันสกปรกที่จะได้มาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะการใช้กฎแรงดึงดูดที่ถูกต้องก็คือว่าคุณจะต้องดึงดูดมันด้วยพลังงานสะอาดและอยู่ในหลักของศีลธรรมจรรยานะคะ ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ บางคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ แบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวคุณนะ ทั้งภายภาคหน้าและในจิตใจลึกๆของคุณนะ ถึงคุณจะได้มา แต่คุณก็รู้สึกไม่มีความสุขหรอกค่ะ มันจะรู้สึกเป็นตราบาปติดตัวคุณไปตลอดชีวิตนะ แล้วพอมันเป็นตาบาปคุณก็จะรู้สึกผิดตลอดเวลาใช่ปะเมื่อคุณรู้สึกผิดตลอดเวลาคุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องได้รับโทษสักอย่างหนึ่งถูกไหมเหมือนกฎแห่งกรรมอะเมื่อคุณทำสิ่งอะไรแล้วเขาบอกว่าคุณจะต้องได้รับโทษสิ่งนั้นอะมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าคุณคิดไงว่าคุณจะต้องได้รับโทษสิ่งนั้นแล้วความคิดทุกๆความคิดมันเป็นพลังงานมหาศาลเนี่ยมันถึงบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะคิดหรือลงโทษอะไรตัวเองได้เลยนะคุณมีสิทธิ์เลือกแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณเท่านั้นนะคะคุณมีสิทธิ์ที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณนะคุณอยากรวยเร็วแค่ไหนคุณอยากประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะคุณอยากมีชีวิตที่ดีขนาดไหนนะคุณกำหนดมันไปเลยนะคะโฟกัสนะผมเชื่อว่าทุกๆสิ่งนะเปลี่ยนแปลงได้นะคะเรานั้นสั่งสมพลังงานด้านลบมาตั้งแต่เราเกิดจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันเป็นพลังงานมหาศาลนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะอย่าท้อนะคะมันเป็นธรรมดาที่คุณจะต้องเจอความท้าทายต่างๆนานานะที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันนะคะคุณสั่งสมมาเยอะเท่าไหร่คุณก็จะต้องขจัดมันออกไปให้มากเท่านั้นนะมันไม่สามารถขจัดออกไปได้ภายในวันถึง2วันนะคะทุกอย่างใช้เวลานะคุณก็ค่อยๆเติมพลังงานด้านบวกลงไปในความคิดและจิตวิญญาณของคุณนะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนแปลงโชคชะตาให้เป็นไปอย่างที่คุณปรารถนานะอย่าที่จะยอมแพ้ต่อสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่เด็ดขาด ถ้าหากว่าคุณรู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของคุณไม่ว่าคุณเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะปุ๋มอยากให้ทุกคนนะฮึดสู้และคีปเป้าหมายนะทุกคนทำได้ทุกคนสำเร็จแน่นอนดวงชะตาเปลี่ยนได้ด้วยความคิดปุ๋ม confirm ค่ะปุ๋มทำมาแล้วเห็นมาแล้วประจักษ์ขึ้นมาเป็นลายมือตรงหน้าทุกอย่างตอนที่ผมฟังเพื่อนผมอึ้งมากว่าแบบ มันเป็นได้ยังไงอะสิ่งที่เราคิดทุกอย่างทุก detail ทุกอย่างที่เราใส่ลงไปมันขึ้นมาชัดเจนมากแล้ววันที่ผมได้รับผลลัพธ์นะผมจะมารีวิวให้กับทุกคนเลยนะคะว่าผลลัพธ์ของปุ่มนั้นปังปุริเย่แค่ไหนนะให้ทุกคนนะรอยินดีได้เลยนะคะปุ่มมั่นใจมากว่าปุ่มสามารถพิชิตมันได้อย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะใครที่กำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่นะคะปุ่มเป็นกำลังใจให้นะคะใช้นะคะใช้ทุกวันใช้ต่อเนื่องนะพยายามนะคะค่อยๆถ่ายเทน้ำนะเอาน้ำเสียออกแล้วเติมน้ำที่ดีน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์เข้าไปแทนที่พลังงานด้านลบนะคะคุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณได้อย่างแน่นอนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ดั่งเนรมิตจริงๆนะคะอันนี้ผม confirm นะ สำหรับใครนะที่มีปัญหาและอยากปรึกษานะคะ สามารถ inbox มาถามได้นะคะ วิธีการต่างๆนะ ผมกำลังจะเปิดเป็นคอร์สนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่จะต้องการดึงดูดสิ่งที่ปรารถนานะ วิธีการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลนะคะ ผมกำลังเตรียมคอร์สนี้อยู่นะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็ inbox มาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้นะคะ แล้วฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ่มนะคะทำคลิปดีๆแบบนี้นะนำ trick ดีๆมาให้กับทุกๆคนนะคะ เพื่อให้ทุกคนนั้นสมหวังสำเร็จดั่งปรารถนานะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ